สวัสดีครับทุกคน ผมคิมจาก UMAMA Channel นะครับ เกมที่ผมกำลังจะเล่นนี้ เชื่อว่าหลายท่านคงรู้จักกันดี แน่นอนครับ มันเป็นเกมสงครามโลกครั้งที่สอง ในรูปแบบเกมวางแผน แบบ อาร์ ที เอ็กซ์ นั่นก็คือเกม Hearts of Iron สี่ ของเรานั่นเอง กลับมาเล่นอีกครั้งตามคำสัญญานะครับ ผมเนี่ยนะฮะ จะกลับมาเล่น Hearts of Iron สี่ นะครับ hoi สี่ นั่นเอง แต่ว่าการ อ๋อ ไอแมว โอเค แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้นะฮะ เราจะเล่นต่อจากคราวที่แล้วจำได้ไหม รัตนโกสินทร์ อะไร state สักอย่างหนึ่งอะนะ ประเทศรัตนโกสินทร์ของเราที่ชนะสงครามโลกนะครับ อยู่ในฝ่ายชนะสงครามโลกนะครับ ไปกับจักรพรรดิจิรันจำได้ไหมฮะ อืม ถ้าใครจำไม่ได้หรือยังไม่เคยดูนะครับ แนะนำให้ดู อ่า ซีซั่นแรกก่อน นี่จะเป็นซีซั่นที่สองนะแนะนำให้ดูซีซั่นแรกก่อน ไปกดได้เลยนะ ตรงมุมบนขวามือหรือซ้ายมือนี่แหละของคลิปนี้นะ มันจะขึ้นตัว ไอ อยู่ไปกดได้เลย แต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยดู ไม่เป็นไร ก็มาดูอันนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากให้ดูอันแรกก่อน อ่ะ เลิกพูดพร่ำทำเพลงแล้ว เรามาเล่นกันต่อครับ อันนี้จะต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าจักรพรรดิจิรันนะฮะ ได้จากเราไปแล้ว <laughs> จิรันไม่ได้มาเล่นแล้วครับ เพราะว่าจิรัน เหนื่อยครับผม นี่ รัตนโกสินทร์ Socialist State อ่า นะครับ ประเทศรัตนโกสินทร์ของเราใหญ่เบิ้มนะครับ ชนะสงครามโลกมาด้วยนะฮะ สีเหลืองๆนี่ โอเคนะ แล้วก็ Japan ผู้ชนะร่วมของเรา ที่มาด้วยกันนะครับ Japan ใหญ่มากจริงๆว่ะ <laughs> จิรันมันทิ้งไว้ให้นะครับ Japan นะฮะ เราก็จะเหมือนเดิมนะครับ เล่นเป็นเล่นเป็นเล่นเป็นรัตนโกสินทร์นะครับ เคยเป็นประเทศไทยมาก่อนนะครับ เคยเป็นสยามมาก่อน แล้วก็ไปรวมชาติกับ ทางกัมพูชานะครับ แล้วก็ ทางลาวนะครับ รวมชาติกันสามประเทศกลายเป็นรัตนโกสินทร์นะครับ Socialist State ก็คือว่าวันนี้จะมาบอกเฉยๆว่า จะเล่นนะครับ ใครที่รออยู่ดูทุยใครที่รอดูอยู่นะครับอยากทำการบ้านก่อนก็แนะนำให้ไปดูซีซั่นแรกทบทวนนะครับผมเพราะนี่จะเป็นซีซั่นที่สองนะครับเราจะไม่เริ่มตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเราจะเริ่มตอนสงครามโลกครั้งที่สองจบลงแล้วนะครับก็คือตอนก็คือตอนท้ายของซีซั่นแรกนั่นเองแล้วเราก็จะมาเริ่มต่อจากนั้นในซีซั่นที่สองกันครับแค่นี้แหละวันนี้มาบอกแค่นี้ บาย